ตกบ้านสุดท้ายนะ ใบแดงเหลืออยู่สี่ใบ ลุงเว้นเอาไปสามเลยนะ
อืม
ใบดำเหลือ16ใบว่าคนเหลือ20คน
อืม
ผมจับคนที่17อีกเหลืออีกสองคนสุดท้าย ถือเคยเนาะ
ใบแดงทั้งเบิดเท่าใด
มี58ใบครับ
น้อยๆนึง คน
ใบดำเกือบ200
โอ้ย
มีพ่อดวงพอ
ยังมาถือเสยอยู่ติ
ครับ ตามจริงมันต้องเอาใบแดงออกให้หมดแล้วซุมที่เหลือสิรอดมันเลย
<laughs> ก็เขาเขย่าใส่กันเนาะลูกเขาค่อยสิจับถือไว้ได้เห็นว่าจังบักกัน มักที่ไปเขย่าอันก่อน
บากัน
จับกระถือซ้ำบักเขย่าที่หลังอีก
ไปย่างก้มๆคือลูกบ่ได้เด้ออัน เขาทหารเขา ฟันเอิก แงนแท้ๆโลดเนี่ย
แม่นครับ อัน
อกผายไหลพึ่ง
บักอันนั้นแฮ่งแต่งตัวเต็มเต็มยศว่าแก้เคล็ดว่าซั่น
เออ
<laughs> เจ็บเจ็บ
ถูก
นั่นล่ะเขามัก <laughs> ใบแดงมัก
ซุมไหนใส่ชุดทหารเต็มยศไปนี่ถูกหมด
มันใส่ไปอย่างทหารอยากเป็น
มันว่าไปแก้เคล็ดว่าซั่น
แก้เคล็ดค่อยว่าได้เป็น
ก็ถูกใบแดงแล้วหมู่ก็หัวแล้วบัดนี้
ของเฮามันบาหลายหม่องซื่อดอกพอง ทางมันสุรินทร์กับอันแม่แฟนเพิ่นก็บาซอย เพิ่นก็ไปบาในอั่นหม่องโรงเรียนเพิ่นพร้อม แม่ก็บาพาบาพี่พร้อมเด้ตามหม่อง
ผมบ่ได้บ้าบ่หยังเลย
บาแล้วเขาได้เฮ็ดงานแล้วเนาะเขาได้เฮ็ดงานเงินเดือนเขาดีแล้วเขาบ่อยากกัน ที่แรก
แล้วคันคือนี่มันก็เสียมันเสียเวลาเนาะ
มันเสียเวลา เงินเดือนบ่ได้เท่าใดเนาะหักหน้าหักหลังเดือ พอ4-5,000บ่เดี๋ยวนี้
คันบ่โทรกลับมาขอทางบ้านก็
แม่นส่วนมากโทรมาขอทางบ้านล่ะเพิ่นว่าน่ะได้ส่งเงินให้
ถือว่าเก่งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เงินผู้ใดนี่ล่ะว่าเงินเดือนทหารได้เป็นหมื่นซั่นแต่
หมื่นเป็นหยังเขาหักหน้าหักหลัง
ผมไปอ่านเบิ่งในใบแล้วได้9,000นั่นได้9,500นี่ล่ะ
อืมเขาก็หักสุดเด้
เงินเดือนพ่อสมัยแต่ก่อนนี่200กว่าบาทนั่นตัว
หักค่าสุด หักค่าเขาหักค่าหยังแหน่
280นี่บ่เหลือ
กิ๊กๆแก๊ก
แต่เงินเดือนสองเอาแต่เงินเดือน
ๆก็หมดค่ะ
9,500ยังบ่รวมหักเดะนี่
สมัย 40กว่าปีก่อนขึ้นหลัง
ตัว
หักแล้วแล้วนี่สิเหลือประมาณพันอยู่
หักหน้าหักหลังกันยังบ่เขาว่านี่ เหลือจักพันเหลือ4,000กว่าบาทว่าซั่นบ่
เพราะว่าซุมรุ่นอ้ายที่ว่าไปทหาร
มันมีร้านให้เซ็นเนี่ยร้าน PX เขา
ซุม
อย่าไปเซ็นหลายเอาเก็บไว้ให้
อืม
ฝากจ้ากองร้อยไว้ก็ได้
ซุมรุ่นอ้ายที่ว่าไปก่อนเพิ่งปลดมาเนี่ยตกมทบ11คือกัน แล้วว่าโอ้อยู่ยากหลายว่าซั่น แต่กูบ่โทรคืนมาขอทางบ้านกูก็อยู่บ่ได้ดิ
กินหลายมันก็แม่นแล้ว
มันกับข้าวบ่แซ่บนะบ่ก็แม่นลูกเฮา
เรายาก็อย่าไปกินหลาย
ก็แม่นลูกเฮาติดนี่แฮ่งสิคักตัวแฮ่งสิขอดุเพราะว่ากินข้าวบ่เป็น
ซ้ำกินข้าวกินน้ำ
โอ้
มันก็ต้องฝึกกันแหล้วครับไปทีละน้อย
เขาหักเอาคะในโตเลยกินข้าวนะ
อาทิตย์แรกเขาว่าเขาปล่อยให้นอน เอาให้นอนก่อนฝึกค่อยๆเอา ซุมไปก่อนว่า
คันเข้าไปที่แรกน่ะรองเท้าเขาแจกมาให้กัดก่อนเด้อ คาบทั้งสองข้างกัดทั้งสองข้างเลยบ่ซั่นมันกัดตีนนะ
<laughs> กันก่อน
กัดมันก่อน
เอาอีหลีเด้อนี่เรื่องจริง
<laughs> กินก่อนแล้วเก่งแล้วล่ะ <laughs> กัดมันก่อน
กัดก่อนคอมแบทน่ะ
เอาความใต้ออกนั่นนะ
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพิ่นบอกให้กัดเป็นแถวเบิดคนเป็น กองร้อย กองพันพุ่นแหม นั่งเรียงแถวกัน แจกรองเท้ากับชุดให้ก็ กัดรองเท้าก่อนจั่งบ่กัดแม่นอีหลี รองเท้าบ่โดนกัดจักเทื่อบ่ที่บ่กัดนั่นบ่เชื่อเพิ่นนั่นน่ะโดนกัด กัดตีนจนว่าสิขาด ขาดจั่งใดเจ้าก็ต้องใส่รองเท้าเวลาแล่น แล่นตีนเปิ่มบ่ได้เดะ
ลอกมันแล้วตีน
สายใส่ไว้ดีๆตั้งแต่ ก่อนนอนนี่ เฮ็ดมันพอสุบเข้าไปปึ๊บให้มันดึงจวดให้มันเข้าที่เข้าทางโลด บ่ซั้นบ่ทันหมู่ ปวดท้องปวดนั่นทั้งใจทั้งเงิน
เพราะว่ามันสบาย มันสบายกว่าติดคุกหน่อยหนึ่งว่าซั่น
บ่มีสบายเด้อ ฝึกเข้า กองเข้าร้อย ของร้อยฝึกนี่ 2-3 เดือนคันแม่นนั่นราชองครักษ์ห้วยวัน4 เดือนกว่าพุ่น5 เดือนพุ่นบ่
เดี๋ยวนี้เขาฝึกใหม่แล้วครับหว่าง2
ฝึก
เดือนกว่านี่
สวนสนามพร้อมแล้ว พัดสองบ่โอ้ยสาบานธงชัยเฉลิมพลพร้อมตัวนี้ เฮ้ยสวนสนามครับ แต่สวนสนามนี่ก็ ตายแล้ว ย่างไปโรงเลี้ยงต้อง สวนสนามเข้าไปกินอาหารน่ะพัดสอง
ไข้ดอกมันช่วงนี้มันถือใกล้มันบ่ฮ้อนแล้ว มันสิไปหน้าหนาวแล้ว
มันดีแต่หม้องนี้แหล้วครับ
มันสิไปหน้าหนาวแล้ว
ผมฝึกหน้าหนาวพอดี
พัดสองเข้าเดือนพฤศจิกาหรือตุลา
อืม
พฤศจิกาเนี่ยครับ
1 พฤศจิกา
กำลังอากาศเย็นเย็น บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนคือสิ พวกเขาแต่เมษาดอกซุมนี้ฮ้อน
โอ้ร้อนจนนาย
แต่ว่าอั่นจากผู้จ่อยๆไปทหารกลับมาก็อ้วนกันหมดเดะ
นั่งหมู่ผมซองบักกันเด้บักหนึงบักอ้วนๆไปจ้อยเนาะ
เออ
บักหนึงบักจ้อยๆไปอ้วนเนาะ
ไปอ้วนเออคือเป็นจั่งซั้น
บักหนึงตกสนามเด้
เอ็มคันได้ถือ M16 ก็สิเบาอยู่คันมัน SK33 นี่หนักเลย ของรุ่นพ่อได้ใส่ SK33 บ่ คันได้ถือ88บักปรย88นี่ยังหนักจังครับ รุ่นเก่า ปืนคาบศิลา
ลางคนว่าสิสมัครนายสิบ อยู่ไปอยู่มาบ่สมัครเลยบ่สอบเลย
ตื่นขึ้นมาที่นอนต้องตึงพร้อมเด้อ
คร้าน
ในบ้านผมมีอยู่หนึ่งครับนายสิบ สอบติดแล้ว
สอบติด
เป็นทหารเกณฑ์นี่แหละครับแล้วสอบต่อนายสิบเลย
อืม อืม
มันต้องไปเป็น ไอ้สิบตรีกองประจำการไอ้
ตอนนี้บ่รู้ว่าเราอยู่ยศ ใดแล้วนะ
ไปฝึก เป็นครูฝึกซอยเพิ่นก่อนคันอยากเป็นน่ะ ได้เป็นบ่ได้เป็นบ่เป็นหยังได้เป็นครูฝึกก็ดีโลดล่ะ แต่ว่าหนัก ต้องเฮ็ดให้เขาเบิ่ง ดึงคอก็ต้องได้อย่างต่ำ40-50เทื่อพุ่นน่ะ ดึงคอบ่าเดียว
แต่ว่าก็ดีเป็นนายสิบแล้วก็ สอบไปนำแหน่ก็ติดจ่าแล้วก็ยศแก่จ่าน่ะอยู่หั่นล่ะแต่ว่าก็ ดีเดะล่ะเขาเจ้าเกษียณออกมาเขาเจ้าก็ได้30,000เด้เพิ่นได้ใช้
อืม
ได้เดือนละ30,000บ่เด้อกินฟรีๆ ปลดการมาแล้วปลดประจำการมาแล้ว สวัสดิการลูกเมียก็
เสร็จแล้วครับรองทรงกลาง
รักษาฟรี
เปิดข้างรองทรงกลาง
รักษา